นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา
กราบสวัสดีกราบสวัสดีมวลมหาประชาชนครับสวัสดีครับ ก็ตั้งใจจะมาเล่าเรื่องปฏิรูป แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ ได้ข่าวว่า เสื้อแดงที่ถนนอักษะดูแล้วจำนวนไม่เท่าไหร่ไม่เหมือนที่โม และที่สำคัญเห็นบอกว่า มีการสื่อสารมาของนายโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมบนเวที เพราะฉะนั้นเวลาชื่อโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมมันเข้าหูเนี่ย ก็เลยคิดว่าขอพูดถึงโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมสักนิดเถอะครับ ไอ้หมอนี่นี่เป็นฝรั่ง แล้วก็ พยายามที่จะ พูดถึง ให้เรายกเลิก กฎหมายที่เกี่ยวกับการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือที่พวกเรารู้จักกันดีในนามมาตรากฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ผมก็จบกฎหมายที่ธรรมศาสตร์ และจบกฎหมายที่สหรัฐอเมริกาต้องขอสอนกฎหมายไทยไอโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมสักนิดเถอะ ปริญญามีทั้งไทยมีทั้งเทศท่านขอบอกมันนิดหนึ่ง โรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมนี่มันศึกษากฎหมายไทยไม่ครบ ถ้าประเทศไทยเราตัดบทบัญญัติมาตราหนึ่งร้อยสิบสองของการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพออกไป พี่น้องรู้หรือไม่ว่า มันจะเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครก็แล้วแต่คนใด ไปหมิ่นกษัตริย์หรือไปหมิ่นผู้นำของต่างประเทศ ในประเทศไทย โทษมันหนักกว่าหมิ่นพระเจ้าอยู่หัวอีกครับถ้าไปตัดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองออกแล้วมึงจะบ้าเลย ปัจจุบันเนี่ยถ้ามีการหมิ่นประมุขของประเทศอื่น โทษเนี่ยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสาม โทษอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงเจ็ด ปี แล้วถ้าคุณตัดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองของพระเจ้าอยู่หัวเราออก แปลว่าศักดิ์ของพระองค์ท่านจะด้อยกว่ากษัตริย์ต่างประเทศในประเทศไทย มันเป็นไปได้ยังไงไอ้ฝรั่ง เอา สอนกฎหมายไอ้โรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมเล็กน้อยพอ มาเรื่องของเราครับ พอพูดถึงเรื่องของคนเสื้อแดงเนี่ย ต้องขอเล่าให้พี่น้องได้ฟังรายละเอียดสักเล็กน้อยเถอะ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อเด็ดขาด ว่าการชุมนุมที่อักษะคนจะมาอย่างล้นฟ้าล้นแผ่นดินไม่เชื่อ ผมเรียนบอกพี่น้องเลยครับ ถ้าผมเป็นคนเสื้อแดง แล้วผมเชื่อจริงๆว่านายสุเทพและนายอภิสิทธิ์เป็นคนสั่งฆ่าประชาชน ผมจะมากันทั้งครอบครัวผมจะมากันทั้งโคตรเหง้าสักราชนี่พ่อผมเป็นพัทลุงนี่ถ้าเกิดบ้าๆมายิงผมตายนี่มากันทั้งจังหวัดผมบอกก่อน เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเขามา ทำไมครับ ตอนคุณออก กฎหมายพรบนิรโทษกรรม ไปยืนปราศัยต่อหน้าลงที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บอกว่าจะเอาคนผิดมาลงโทษจะเอาสุเทพมาให้ได้จะเอาอภิสิทธิ์มาให้ได้แล้วมึงออกพรบนิรโทษกรรมทับพ่อมึงเลย พี่น้องคิดว่าทำไมเขาออกล่ะ เขาออกเพราะแค่เป็นห่วงนายสมชายวงศ์สวัสดิ์เท่านั้น สมชายวงศ์สวัสดิ์ตอนที่ไม่สามารถเข้าไปแถลงไอ้ไอ้อะไรอะตอนเข้าไปสภารอบแรก เข้าไม่ได้พันธมิตรไปปิดล้อมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการยิงแก๊สน้ำตามีคนขาขาดมีคนตายในวันนั้น ทำไปก็เพื่อปกป้องวงศ์สวัสดิ์คิดกี่ทีมึงก็พันอยู่แค่ชินวัตรดามาพงษ์วงศ์สวัสดิ์อยู่แค่นี้ รับประกันว่าผู้สูญเสียคนเสื้อแดงเขาไม่ขนญาติไปหรอกไอ้บ้า พี่น้องเชื่อนะครับ คนเสื้อแดงเดี๋ยวนี้เขารู้เขาดูทีวีหลายช่องและเขาก็ฟังเราอยู่วันนี้ผมพูดเขาก็ฟัง จำไม่ได้แล้วผมเปิดมาคลิปมากี่ครั้งแล้ว ตอนแม่น้องเกดน้องเกดคือคนเสื้อแดงที่เขาไปตายเสียชีวิต คุณแม่น้องเกดเขาไปยื่นจดหมายครับผมเป็นกรรมาธิการพรบนิรโทษกรรม เขาไปยื่นจดหมาย ในห้องกรรมาธิการ เขาบอกว่าไม่อยากให้นิรโทษกรรมให้คนสั่งฆ่าประชาชน ยังไงก็ต้องหาให้เจอไอ้เสื้อดำเป็นใครหรือใครสั่งฆ่า พี่น้องไปดูสิ มันออกทีวีด่าแม่น้องเกดเนี่ยกับหมูกับหมาผมไม่เปิดซ้ำแล้ว คนเขาลูกเขาตายมึงด่าเขาแบบนี้ เอาเงินเจ็ดล้านห้าให้เขาไปแล้วมีการบอกอีกนะ เน็ตได้เงินกันแล้วนี่เจ็ดล้านห้าจะเอาอะไรอีกเอาชีวิตคนมีแค่เจ็ดล้านห้าเลย ชีวิตมึงถูกขนาดนั้นเลยเหรอ คนตายญาติคนตายเขาต้องการหาว่าใครทำครับ เงินเนี่ยมันไม่ใช่สำคัญมันอยู่ที่ใครทำ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณคิดจะปกปิดความจริงโดยการออกพรบนิรโทษกรรม มันอยู่ได้แล้วครับ ผมตกใจที่สุดคือใครล่ะ ลูกเสแดง เสแดงนี่ผมรู้จักส่วนตัว ลูกสาวเสแดงยืนปราศัยในห้อง สภา บอกว่าอยากให้ผ่านพ้นไปอยากให้ทุกอย่างมันก้าวข้ามอยากให้ตัวเองเป็นเหยื่อคนสุดท้าย ผมเพิ่งรู้ว่าพ่อตายมันแลกกับตำแหน่งสสได้ ก่อนเข้าห้องประชุมเนี่ยผมเดินไปหาเลย ผมบอกเดีย พี่ขอให้เดียสู้ในสิ่งที่คุณจะเป็นผมพูดจริงๆครับ ไปถามเขาได้เลยว่าผมพูดกับเขาไหม แล้วน้องเดียก็น้ำตาซึมๆแล้วคุยกันว่าเดีย พี่ขอให้เดียสู้ในสิ่งที่ถูกต้อง ผมรู้จักเสแดงด้วย ผมคิดไม่ถึงหรอกครับ ว่าพ่อตายกับตำแหน่งสสมันแลกกันได้ แล้วคนเสื้อแดงคนอื่นเนี่ยที่ญาติเขาตายเขาไม่ได้เป็นสสแบบคุณเขาไม่มีอะไรแลกเว้ย เพราะฉะนั้นที่อักษะอย่าหวังอย่าหวังอย่าหวัง พอไปดูนักวิชาการที่ขึ้นเวทีเถียงกับผมน่ะ หลายคนไม่ได้เลือกเพื่อไทย หลายคนเป็นนักวิชาการ ที่มุ่งมั่นยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย เขากำลังกังวลใจว่าเอ๊ะเราจะออกนอกระบอบประชาธิปไตยหรือเปล่าเปล่านี่ไงยึดมั่นระบอบประชาธิปไตยอยู่ก็ไม่เห็นเลยไอ้รัฐบาลบ้าๆแบบนี้ศาลรัฐธรรมนูญเขาโหวตมาเก้าต่อศูนย์ พอปปชเขาโหวตมาเจ็ดต่อศูนย์ถ้าเป็นฟุตบอลนี่ไม่มีราคาต่อรองแล้ว นักวิชาการทั้งหลายครับท่านต้องตื่นรู้ว่าทำอย่างไรปฏิรูปแล้วเป็นประชาธิปไตย ปฏิรูปแล้วทำอย่างไรยังอยู่ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญต่างหากล่ะ เพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อหรอกว่าฟังคำพวกขี้โกหกที่ยืนปราศัยอยู่ที่สนาม ที่ถนนอักษะแล้วพี่น้องคนเสื้อแดงจะคล้อยตาม ไม่มีแล้วครับมึงฝันไปเถอะบอกได้เลย คำว่าไพร่กลางหน้าอก หมดแล้วครับ ไพร่หลวงเขามีพรบเกณฑ์ทหาร ไพร่สวยเขามีมวลรัษฎากรในการจัดเก็บภาษีอากร คำว่าไพร่มันหมดไปแล้วประเทศไทย มันเหลือแต่ความเหลื่อมล้ำทางสังคมและเศรษฐกิจที่ยังมีอยู่ และที่สำคัญ พี่น้องยนผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือครับ ในภาคอีสานเนี่ยมีกบฏที่เขาเรียกว่ากบฏผีบุญ เกิดในสมัยรัชกาลที่ห้า กบฏผีบุญหรือกบฏผู้มีบุญที่เกิดแพร่หลายในภาคอีสานสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย ถูกปราบปรามในเวลาสองเดือน ถูกประหารชีวิตทันที ไปทำยังไงครับ ไปหลอกว่าตัวเองเป็นผู้มีบุญไปหลอกสร้างความหวังให้คนภาคอีสาน จนกระทั่งสุดท้ายเป็นการก่อกบฏคิดเปลี่ยนแปลงการปกครอง และแล้วกบฏผีบุญก็ถูกอันตรธานหายไปจากประเทศไทยเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว เพราะอะไรเพราะคนภาคอีสาน เขาเป็นดินแดนที่ขอโทษทีนะครับ พี่น้องทางนั้นขุดน้ำไป น้ำขุดขึ้นมายังเค็มเลย โครงการอีสานเขียวของพลเอกชวลิตมันเคยเขียวไหมครับ ที่เป็นรัฐบาลไปแล้วมันเคยเขียวไหมครับ ทักษิณชินวัตรเป็นรองนายกรัฐมนตรีตั้งแต่สมัยพลเอกชวลิตยงใจยุทธ จนกระทั่งมาเป็นนายกรัฐมนตรีที่คนรักกันนักหนาทั้งบ้านทั้งเมืองอีสานมันเคยเขียวตามนโยบายหลักไหมครับ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาก่อนเป็น มีคำว่าไพร่มีคำว่าอามาตย์โรงเรียนเสื้อแดงเนี่ยสอนกันเข้าไป มันคือความเหลื่อมล้ำทางสังคมและเศรษฐกิจ ยิ่งลักษณ์มา หนี้สาธารณะตั้งแต่มีประเทศไทย สี่จุดหนึ่ง ล้านล้าน พี่น้องครับ แกอยู่ได้แป๊บเดียวเท่านั้นหนี้สาโทษทีครับหนี้สาธารณะ สี่จุดสอง ล้านล้าน ตั้งแต่มีประเทศไทยมา ยิ่งลักษณ์อยู่ไปสองปีหนี้สาธารณะขึ้นเป็น ห้าจุดสี่ ล้านล้าน เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสอง ล้านล้านมีแต่อีโง่เท่านั้นที่ทำได้ จำนำข้าวหมดเงินไปห้าแสนล้าน ได้แต่ข้าวเน่า และข้าวไร้คุณภาพในโกดังไม่งั้นไม่โดนปปชซัดเอาเจ็ดต่อศูนย์แบบนี้ ที่สำคัญ ตอนจะจ่ายเงินชาวนาในเดือนตุลาคม อยากจะกู้แสนสามหมื่นล้านเพราะเงินห้าแสนล้านเจ๊งชิบหายหมดแล้ว ไม่ยอมกู้ จะไปทำรถไฟความเร็วสูงเงินงวดแรก หนึ่งแสนสองหมื่นล้านบาท ที่ไม่ยอมกู้ให้ชาวนาเพราะกฎหมายการก่อเพดานหนี้สาธารณะมันเต็มครับแล้วคุณก็เลือกรถไฟความเร็วสูงมากกว่าเลือกชาวนาแล้วมึงจะมาร้องหาอะไรตอนนี้ พี่น้องชาวลากย่าพี่น้องคนเสื้อแดงกรุณาฟังผมชัดๆนะครับ ผมเป็นหนึ่งคนที่เคยไล่คอมชด้วย ผมเคยเป็นหนึ่งคนที่เคยไปร่วมชุมนุมกับพวกคุณด้วย เพราะฉะนั้นผมบอกคุณได้อย่างภูมิเลยว่าไอ้พวกนี้ที่มันกำลังทำอยู่มันต้มคุณทั้งนั้น สองปีกว่าที่ผ่านมาไม่มีอะไรเจริญรุ่งเรืองขึ้นในประเทศนี้ที่นำโดยยิ่งลักษณ์ชินวัตร นี่คือสิ่งที่ผมบอกครับ ผมไม่เชื่อ ว่าที่อักษะคนจะเยอะคนจะมากแล้วมีการเปลี่ยนแปลง แต่ในทางกลับกัน ผมอยากจะชักชวนแบบนี้ อยากให้ท่านเข้าใจในบางเรื่องเสียใหม่ครับ อย่าไปเสียดายกับระบอบทักษิณมีบางคนบอกว่า คุณทักษิณเนี่ยเป็นคนทำให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ จำได้เปล่า ผมเคยเป็นข้าราชการกระทรวงการคลังครับอยู่หลายปี กว่าจะมาเป็นผู้แทนแล้วก็ทำงานด้านกฎหมายการเงินมาตลอดโปรดฟังเรื่อง ไอ เอ็ม เอฟ ดังต่อไปนี้ ในขณะนั้น ไปกู้เงินมาสมัยพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ผ่อนสมัยชวนหลีกภัย ขอเล่าอย่างนี้ครับ ตอนนั้นจำได้ไหมค่าเงินบาทค่าเงินประเทศไทยน่ะยี่สิบห้าบาทต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ แล้วมันไปเรื่อยๆจนห้าสิบบาทสามสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทไปเรื่อยๆ เหมือนกับว่าเงินจะไม่มีค่าอีกแล้วเพราะอะไรครับ เพราะสิ่งที่เขาเรียกว่าทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศ อยู่ในรูปแบบของทอง อยู่ในรูปแบบของเงินสกุลเงินต่างประเทศที่ต้องเอามาแบ็กในการพิมพ์ธนบัตรหรือการพิมพ์แบงก์เนี่ยมันล่อยหลอออกจากคลังที่เขาเรียกว่าทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศ สิ่งที่กู้ ไอ เอ็ม เอฟ ในยุคนั้น คือกู้เงิน ตัวเลขตัวเลข เอาใส่บัญชีทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศแล้วพิมพ์แบงก์ออกมา ต่างชาติเขาถึงเชื่ออ๋อเงินไทยเนี่ยไม่ได้ด้อยค่าเว้ย เงินไทยมี มีเงินต่างประเทศมีทองค้ำประกันอยู่เพราะเงินกู้ ไอ เอ็ม เอฟ เวลาทักษิณคืนคืนยังไงพี่น้องรู้เปล่า ทักษิณคืนเงินก่อนกำหนด ประเทศไทยต้องเสียปรับ นึกว่าทักษิณเก่งแล้วครับนึกว่าทักษิณบริหารประเทศแล้ว เสียกรเก็บได้เพิ่ม เศรษฐกิจดีแล้วจ่ายหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ได้เหรอเปล่า เงินทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศที่มันอยู่ในธนาคารเพื่อแบ็กในการพิมพ์ธนบัตรมันอยู่ที่เดิมไม่เคยไปไหนก็แค่เอาเงินกองนั้นเนี่ยไปคืนเขาเท่านั้นเอง เข้าใจเปล่า เอาไหม ไม่ใช่เป็นคนขยันทำมาหากินประเทศไทยบริหารดีเงินเข้ารัฐเยอะเอาเงินไปคืนไม่ใช่ ทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศที่ยืม ไอ เอ็ม เอฟ มามันอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหน พอนักธุรกิจเขาทำธุรกิจเขาดีขึ้นเรื่อยๆฝรั่งมันคิดว่าเออประเทศไทยมันพอไปไหวเหมือนกัน เขาก็กล้าที่จะเข้ามาลงทุนเพิ่มเข้ามากล้าซื้อเงินบาทเพิ่มเพราะฉะนั้นทักษิณคืนเงินหรือเปล่าเปล่าเงินมันอยู่ที่เดิม มันอยู่ในคลังอยู่แล้วก็ไปคืนมันแค่นั้น นึกทักษิณชินวัตรคืนเงินเร็วประเทศไทยโดนปรับไปด้วย อ้าวทำไมต้องรีบคืนเงิน ถ้าไม่ใช่นักการคลังจะไม่เข้าใจอีก พี่น้องรู้หรือเปล่า นโยบายประชานิยมบ้าๆบอๆเนี่ย ไอ้ต้นตำรับมีทักษิณชินวัตรถูกไหม เวลาเราไปกู้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ มาเนี่ยเขาห้ามทำประชานิยม ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าทักษิณจะทำประชานิยมแจกแหลก จะต้องปลดหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ก่อน เพราะฉะนั้นที่มันรีบคืนเงินมันไม่ใช่อะไรหรอก ไม่งั้นทำประชานิยมได้ เอาให้ฟังกันแบบนี้ง่ายๆครับภาษาชาวบ้านพี่น้องเข้าใจไหมครับ คราวนี้ไอ้ประชานิยมแบบนี้ แรกๆมันได้สิ เพราะว่าคุณชวนในเวลาแกโปรโมทนี่แกโปรโมทไม่ค่อยดี ถนนสี่เลนแกทำในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วไม่เคยมีงบสร้างอีก ที่เหลืองบประมาณปีหลังๆนี่มีแต่ปะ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  ไม่เห็นมีใครทำโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มเติม แต่ว่าแกโปรโมทไม่ดีครับท่านโปรโมทไม่ดี คุณทักษิณก็มาโปรโมทเอาโปรโมทเอาไปเรื่อย แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าไอ้โลกทำประชานิยมมันติดเรื้อรังมาถึงวันนี้ได้อย่างไร ห้าแสนล้านบาทเจ๊งกับโครงการจำนำข้าว มันคือเงินอะไรล่ะ สร้างโรงพยาบาลงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งหมื่นสี่สิบสาม ล้านบาท เป็นแบบนี้ทุกปี นั่นคือเงินห้าสิบปีของการสร้างโรงพยาบาลใหม่ในประเทศไทยที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเอาไปถลุงในโครงการจำนำข้าว ไม่อย่างนั้นหนี้สาธารณะไม่มีทางเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสอง ล้านล้านได้ในสมัยของนางสาวยิ่งลักษณ์คนนี้หรอกครับ ก็บอกแล้ว ต้องมีโง่บวกถึงทำได้ โครงการรถยนต์คันแรก เก้าหมื่น ล้านบาทไอ้นั่นก็เงินเก้าปีของเงินสร้างโรงพยาบาลประเทศไทย ไงประชานิยม แล้วจะให้พวกผมลงเลือกตั้งก่อนปฏิรูปไปให้อายหมาทำไมล่ะครับ พอมาวันนี้ มันเป็นเข้าได้เข้าเข็ม อันนี้ถ้าพูดกันแบบสรุปข้อกฎหมายให้ฟังกันหน่อยครับ คือมันไปไม่ไหวแล้ว รัฐบาลนี้ เอาเล่ากันหน่อย เล่าข้อกฎหมายนะครับใช้สมาธิกันนิดหนึ่ง ดูสิกำนันปฏิรูปสำเร็จพวกเราทำสำเร็จไหม ผมเล่าแบบนี้ครับ นิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลเนี่ย ไม่ได้เป็นนายก เป็นแค่นายกรักษาการ ก็ยอมเบี่ยงบายไปมา ว่าจะเป็นผู้สนองพระบรมราชโองการได้หรือไม่ พี่น้องครับ พระเจ้าอยู่หัวนั้นท่านใช้อำนาจลงมาเนี่ยจะต้องมีผู้สนองพระบรมราชโองการ แล้วโดยปกติแล้วก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีในการสนองพระบรมราชโองการ ประเด็นมันมีอยู่ว่า หนึ่ง พระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งที่มันอยากเลือกตั้งกันใจจะขาดวันที่ยี่สิบกรกฎาคมทั้งๆที่รู้ว่าบ้านเมืองมันยังไม่เข้ารูปเข้ารอย คำถามคือว่านิวัฒน์ธำรงบุญทรงสารรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ย สามารถเสนอพระราชกฤษฎีกา เป็นผู้สนองพระบรมราชโองการได้หรือเปล่า เห็นไหมครับ มันอยากสนองสิเพราะมันอยากเลือกตั้งถูกไหม แต่มันมีทางตันพี่น้อง ถ้าเขาคิดว่ารักษาการนายกสนองพระบรมราชโองการพลพลดเลือกตั้งได้ ก็จะต้องสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งประธานวุฒิสภาที่เลือกไปเมื่อวานได้ถูกไหม ประเด็นน่าคิดมันก็มีอยู่ว่าที่ผมบอกมันเลื้อรังเป็นปัญหาท่านต้องฟังให้ดีนะครับ ถ้าท่านหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนถ้าท่านมีอำนาจในการรับสนองพระบรมราชโองการ ในการเลือกพรบเลือกพรดเลือกตั้ง ประธานวุฒิท่านก็ต้องแต่งตั้ง สนองให้ได้ และถ้าเกิดมีประธานวุฒิสภาเมื่อไหร่ การถอดถอนจะเริ่มดำเนินการขึ้นดังต่อไปนี้นะจ๊ะ หนึ่ง นายกยิ่งลักษณ์โดนปปชชี้มูลไปเจ็ดต่อศูนย์ จะต้องเข้าสู่การประชุมวุฒิสมาชิก เพื่อถอดถอนยิ่งลักษณ์ให้ยกเว้น ชีวิตการเมืองไปอีกห้าปีซึ่งรับประกันว่าโดนแน่ อ้าวตบมือให้หน่อยนะรถผู้กล้ากลับมาแล้วนู่น ไปกันทั้งวันครับมาแล้วมาแล้ว แกนนำก็ลงมาอยู่หลังเวทีเรียบร้อยเดี๋ยวคงจะได้วนมาพบเจอกัน เอาละครับ เล่าฟังต่อครับ สิ่งที่ผมบอกว่ามันกลับไม่ได้ไปไม่ถึง นั่นก็คือว่า ถ้ามีประธานวุฒิสมาชิกเรียบร้อย การถอดถอนยิ่งลักษณ์ในวุฒิสภาจะเกิดขึ้นทันที นั่นแปลว่ายิ่งลักษณ์จะถูกถอนตัดสิทธิทางการเมืองไปอีกห้าปีครับ และที่สำคัญ พี่น้องยังจำสสสว ที่ไปโหวตรัฐธรรมนูญได้ไหม สามร้อยสิบสองคนน่ะ ที่ศาลเขาตัดสินว่าโหวตรัฐธรรมนูญไม่ชอบนะจำได้ไหม อ่า ไอชุดนั้นแหละ จะโดนถอดถอนตามมาด้วยซึ่งจะต้องเข้าสู่การพิจารณาของวุฒิสมาชิกชุดนี้ เออ เอากันสิอย่างนี้ แปลว่าอะไร แปลว่าระหว่างที่คุณเลือกตั้งอยู่ในวันที่ยี่สิบกรกฎาคมถ้ามี ไอ้พวกที่ไปออกเลือกตั้งกันอยู่สมัครกันอยู่น่ะ สามร้อยสิบสองคนน่ะ ไปลงสสตั้งหลายคนเป็นร้อยอ่ะ เลือกตั้งอยู่ดีๆก็จะโดนวุฒิตัดสิทธิ์ห้าปีนกเอาอีก แล้วมันจะเดินต่อยังไงล่ะประเทศไทยล่ะ ก็ถึงบอกแล้วมันเหลือทางเดียวคือการเดินหน้าจับมือและปฏิรูปร่วมกันไง เรื่องนี้มันไม่เข้าใจแหละครับ ประเทศนี้มันล็อกแล้วมันถึงเวลาที่พวกเราทุกภาคส่วนต้องร่วมกัน พี่น้องฟังดีนะครับ คดีในศาลรัฐธรรมนูญที่สามร้อยสิบสองคนจะต้องโดนวุฒิสมาชิกถอดถอนนี่มันอันตรายมาก มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเรื่องการทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศ มหาศาลเลยผลประโยชน์ ประเทศไทยกัมพูชาทางทะเล อันนั้นเนี่ย มูลค่าห้าล้านล้าน ห้าล้านล้านบาท เขาไปตัดสิทธิ์ว่าไม่ต้องถามประชาชนทั้งประเทศแล้วในการทำสนธิสัญญา ไปตัดสิทธิ์อำนาจของรัฐสภาว่าต่อไปนี้ ไม่ต้องพิจารณาเรื่องนี้ในการเสนอกรอบเจรจาอีกแล้ว ให้รัฐบาลไปคุยอย่างเดียวพอถึงเวลากลับมาสภาแค่แก๊กผ่านเลย ศาลเขาเลยตัดสินไง ว่าคุณได้มาซึ่งอำนาจทางการปกครองที่ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ผลที่ตามมา นั่นก็คือทำให้คุณจะถูกปปชชี้มูลไอ้สามร้อยสิบสองคน และเสร็จปั๊บไปเข้าวุฒิสมาชิก แล้วมึงก็โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองห้าปี เพราะฉะนั้นเลือกตั้งอยู่ในวันที่ยี่สิบกรกฎาคมมันจะนกกลางอากาศ ที่ผมกระโดดเหยงเมื่อวานนี้เลยตอนเลือกประธานวุฒิสมาชิกไม่ใช่เพราะนายสุรชัยได้เป็น ดีใจอยู่สองเรื่องหนึ่ง มีประธานวุฒิสมาชิกแล้ว สามารถที่จะดำเนินการกับไอ้พวกบ้านี้ได้แน่นอน และสอง คะแนนที่โหวตให้นายสุรชัยนี่มันเก้าสิบหกต่อห้าสิบเอ็ด รู้หรือเปล่าว่าเก้าสิบหกคะแนนมันสำคัญยังไง การจะถอดถอนยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้ยกเว้นยกเว้นทางการเมืองไปห้าปี การจะถอดถอนไอ้สสขี้ข้าทั้งหลายและสวอีกสามร้อยสิบสองคนให้เว้นวรรคการเมืองห้าปี จะต้องใช้สวเก้าสิบคนขึ้นไปจ้า แล้วเมื่อวานนี้ คนเลือกสุรชัยคนเลือกรองมันเก้าสิบคนขึ้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นและขีดเส้นใต้ห้าร้อยครั้ง การปฏิรูปมันเป็นรูปเป็นร่างแน่นอน ปัญหามันมีอยู่ว่า ถ้าไอ้พวกแกนนำขี้ข้าทั้งหลายที่ผมบอกแล้วว่า ผมยกย่องผู้เสียสละเพื่อประชาธิปไตยคนเสื้อแดง ผมยกย่องนักวิชาการที่เชิดชูประชาธิปไตย แต่ไอ้พวกขี้ข้าทั้งหลายที่ไปอิงทางการเมืองเสื้อแดงเสียใจด้วยคุณมันไร้ราคาสำหรับผม ต่อให้คุณปลุกระดมคนมาเท่าไหร่ ผมรู้ครับ มีสสหลายคน ของเขานั่นแหละ เดินไปเกณฑ์ชาวบ้าน ในหมู่บ้านบอกว่าให้มากันเถอะ ถ้าไม่มาเนี่ยขายข้าวอีกหน่อยจะได้เกวียนแค่ห้าพัน ผมจะบอกครับ ถ้ามีรัฐบาลเร็วเท่าไหร่ขายข้าวดีขึ้นเท่านั้น แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะ ก็ที่เล่าให้ฟังมาทั้งหมด เห็นไหมว่า ต่อให้ออกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ไอ้พวกบ้านั้น สามร้อยสิบสอง คนจะถูกสวถูกปปชชี้มูลถูกตัดสิทธิทางการเมืองอีกห้าปีประเทศไทยสิ้นปีนี้ก็ยังไม่มีรัฐบาลถ้าเดินตามแนวนั้น พี่น้องชาวนาตัดสินใจพี่น้องชาวไร่ทั้งหลายตัดสินใจครับ การจับมือร่วมกันแล้วต่อสู้ภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญ การจับมือร่วมกันต่อสู้ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยในการปฏิรูปมันเกิดขึ้นได้จริงในประเทศนี้และมันจะเกิดเร็วที่สุดถ้าเป็นไปได้ในสิ้นเดือนนี้มันจบแล้ว สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ พี่น้องครับโค้งนี้แล้วเท่านั้น มันมีสองอย่างให้พวกเราเลือกและให้กำนันสุเทพและพวกเราเลือก ก็คือประเทศที่ดีขึ้น หรือเราถอยหลังเข้าคลองไปอีกยี่สิบปีแล้วไม่ต้องออกมา ตัดสินใจชีวิตในวันนี้ เพราะเราจะไม่มีโอกาสอีกแล้วในวันนี้ สามเหลี่ยมของประเทศไทยยอดพีระมิด คนเคยเป็นรองนายกรัฐมนตรีอย่างกำนันสุเทพ คนเคยเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกอย่างผู้ใหญ่สาธิตวงศ์หนองเตย คนที่เป็นนักสู้อย่างท่านอิสระสมชัยเคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้วทั้งนั้น พีระมิดมันกลับหัวกลับหางกันหมดแล้วครับ มีแต่นักสู้อย่างไอ้จตุพร อยากจะเป็นรัฐมนตรีสักครั้งชีวิตจากนักสู้ข้างถนนชาตินี้มึงเคยได้เป็นไหม แต่ขอโทษ อย่างคุณสุเทพอย่างผู้ใหญ่สาธิตอย่างพ่อใหญ่อิสระสมชัยเขาเป็นมาแล้วแต่เขาเลือกที่จะอยู่กับมวลมหาประชาชนเขาเลือก ยอดพีระมิดมันกลับหัวกลับหางมันเป็นโอกาสเดียวมันไม่มีหรอกครับพ่อค้าวานิชธุรกิจขนาดใหญ่ คนเชื้อสายจีน บางคนก็บอกอย่ายุ่งเรื่องการเมืองอั๊วไม่อยากยุ่งอั๊วไม่อยากยุ่งแต่เงินนี่ให้เป็นแสนเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้าน ไม่มีแล้ว คนหนุ่มคนสาว ให้ความสนใจทางการเมืองอยู่ในขณะนี้ผู้สูงอายุแปดสิบ เก้าสิบยังอยู่ในม็อบแบบนี้ประเทศนี้ไม่มีอีกแล้วอบอุ่นที่สุดคือส้นตีนแห่งชาติ ตัดสินใจครับจะนอนอยู่บ้านและตื่นขึ้นมาดูกระจกอายเงาตัวเองหรือจะทำในสิ่งที่ใจมันเชื่อแล้วจะกล้าทำสักครั้งในชีวิตกราบขอบพระคุณครับ